ห้าบาทที่ระลึกนิเกิลค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทคละวาระมาค่ะมีแพงเขาลูกเสือลูกเสือให้สองร้อยบาทเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะคะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท เหรียญยี่สิบบาทไม่รับซื้อรับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเหรียญยี่สิบบาท ส่วนเหรียญสิบบาทที่ระลึก คละวาระมานะคะเหรียญสิบบาทที่ระลึกคละวาระ รับซื้อเหรียญละ สิบสามบาท เหรียญนี้นะคะรับซื้อสิบสามบาทเหรียญนี้ไม่รับเลยนะคะจะมีรับก็เอเปกกับครุฑเพราะถ้าถ้าบอกว่ารับโน้นนี่นะเดี๋ยวท่านก็จะถามอีกว่าเหรียญโน้นรับไหมเหรียญนี้รับไหมเอาเป็นบอกไปเลยว่าไม่รับเลยนะคะเพื่อที่จะท่านจะได้ตัดปัญหาจะได้ไม่ต้องมามีความหวังค่ะเหรียญสิบบาทที่ระลึกสิบบาทสองสีไม่รับซื้อนะคะไม่รับเลย ค่ะรับเฉพาะสิบบาทนี้รับสิบบาทนิเกิลที่ระลึกนะคะเหรียญขาวๆเนี่ยค่ะเรียกเหรียญนิเกิลนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญเงินเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินเลยเงินแท้ค่ะรับซื้อทุกหน้าเหรียญนะคะเนื้อเงินเขาจะมีตั้งแต่ร้อยห้าสิบ สามร้อย ร้อยห้าสิบสามร้อยหกร้อยแปดร้อยอะไรประมาณนี้นะคะเหรียญเงินค่ะรับซื้อทุกหน้าเหรียญ ทุกชนิดราคา จะมีเริ่มต้นสิบบาทแหละเหรียญเงินเหรียญเงินสิบบาทเหรียญเงินสิบบาทก็คือสิบบาทเลขรัชดาเนาะเหรียญสิบบาท เหรียญเงินชนิดราคาสิบบาทเล็กรัชดาเหรียญเงินชนิดราคายี่สิบบาทก็จะเป็นสามรอบและห้าสิบบาทก็จะหลายวาระหน่อยเหรียญเงินชนิดราคาห้าสิบบาท แล้วก็มา มีหนึ่งร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมีเหรียญเงินชนิดราคาหนึ่งร้อยแต่ร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะหลายเหรียญอยู่ ที่เห็นนะคะเหรียญเงินชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหรียญเงินชนิดราคาสามร้อยบาท หกร้อยบาท และแปดร้อยบาท สูงสุดก็เหรียญเงินนะคะสูงสุดจะเป็นเก้าร้อยบาทค่ะเก้าร้อยบาทนี่จะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ดี พี อะเนาะเหรียญสีโฮโลแกรมอะสวยๆนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นเงินอ่ะเหรียญนี้เจอพอดีป้านาถบอกเลยนะคะทุกคนกรุณาดูให้ชัดเจนอย่าเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าป้านาถป้านาถเป็นห่วงจังเลยสงสารคนที่เข้าใจผิดนะคะป้านาถพยายาม พูดเน้นย้ำนะคะว่าเหรียญเงินชนิดราคาหกร้อยบาทรับซื้อเจ็ดร้อยเหรียญเงินชนิดราคาหกร้อยบาทนะคะไม่ใช่เหรียญนี้นะคะเหรียญนี้คือเหรียญห้าบาทเนี่ยค่ะหน้าเหรียญเขาเขียนว่าห้าบาทเหรียญที่ป้านาถรับซื้อเจ็ดร้อยบาทอ่ะคือเหรียญเงินตรงนี้เขาเขียนว่าหกร้อยบาทนะคะเหรียญเงินเหรียญเงินชนิดราคาหกร้อยบาทค่ะที่รับซื้อเจ็ดร้อยส่วนเหรียญนี้คือเหรียญห้าบาทนะคะห้าบาทนี้เกินที่ระลึกรับซื้อเจ็ด เจ็ดบาทเท่านั้นนะคะเหรียญ ห้าบาท นิเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะกรุณาเข้าใจนะคะ มีคนเข้าใจผิดเยอะอยู่ค่ะป้านาก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาเนาะไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ